สวัสดีครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับกับเพจ EZY IT Tips นะครับ วันนี้เราจะพาไปดูเหรียญนะครับ Raptoreum นะครับว่า CPU ตัวไหนได้เงินประมาณเท่าไหร่ต่อวันนะครับถ้าใครไม่ได้เข้ากลุ่มก็เข้ากลุ่มได้ตามนี้เลยนะครับ Raptoreum TH นะครับ ให้ทุกคนเข้าไปที่นะครับ myraptorium.com นะครับ เข้ามาแล้วจะเจอหน้าแบบนี้นะครับ เลื่อนลงมาเลย คราวนี้ถ้าเราใช้ AMD เราก็คลิก AMD ใช้ Intel ก็คลิก Intel นะครับมีหลายตัวเราสามารถใส่ได้เลยนะครับ 2 หน้ายกตัวอย่างนะครับ เลื่อนลงมานะครับ เอาแค่ตัวเดียวพอนะครับว่าถ้าเป็น R9 นะครับ ใครใช้ CPU อะไรก็เลือกนะครับ เราก็เลื่อนลงมาดูครับว่าอันนี้คือแรงขุดนะครับที่ได้ต่อ CPU นะครับ คราวนี้ตรงนี้นะครับเหรียญต่อวันนะครับ ถ้าเป็น R9 5950X นะครับ ตอนนี้มันขึ้นว่า 88 เหรียญต่อวันนะครับ อันนี้มันจะเป็นเรื่องพลังงานนะครับเรื่องพลังงาน แต่เราจะไปดูเรื่องเงินเลยง่ายๆครับ ก็คือไปดูที่ราคาตลาดตอนนี้คือ2.55 บาทนะครับ ก็คือเอา 88 เหรียญนะครับ คูณ2บาท55 สตางค์นะครับ อันนี้คือต่อ 1 วันนะครับ โดยประมาณนะครับของ CPU R9 5950X นะครับ โอเค ถ้าใครอยากจะลองทดสอบว่าCPU เราใช้ตัวนั้นตัวนี้เป็นยังไง เราก็แค่เปลี่ยน ถ้าเป็น R7 R9 R9 ก็จะได้ประมาณนี่นะครับ 75 เหรียญต่อวัน ดูง่ายๆแค่นี้เองครับ แค่เอาไปคูณ
โอเคครับ อันนี้คือตัวอย่างที่ผมลองคำนวณไว้เบื้องต้นนะครับ
ถ้าใครมีข้อสงสัยอะไรก็พิมพ์ถามได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ